ข้างบนด้วย
ใช่ข้างบนด้วยนะครับ
ก็
เพราะพี่คิดว่าหลาย
ขอบค
ๆ คนนะเห็นไดมุอนด์ตั้งแต่วัน
ณทุกคนที่ให้กำลังใจหนูค่ะ
ครับ
ตั้งแต่วันแรก
ใช่แล้วก็
แล้ววันนี้ได้เป็นศิลปิน
ต้องรอดูว่าแบบ
ครับ
คดีทนายอะไรเงี้ยจะจัดการยังไงก็ต้องรอตามขั้นตอนทางกฎหมายค่ะ
เป็นนักร้องเป็นดาราที่แบบเป็นนักแสดงที่มีฝีมือแล้วก็มีคุณภาพใช่ไหมคะ
ส่วนตัวเราได้เป็นการพูดคุยในครอบครัวยังไงบ้างครับ
ทุกคนได้มีโอกาสติดตามผลงานของไดมอนด์อยู่ใช่ไหมคะ
คือ หนูอะรู้เท่าที่พ่อเล่าก็คือตรงกับข่าวที่พ่อเล่าก็คือเหมือนเล่าให้หนูฟังเหมือนกับที่ให้ข่าวอะค่ะ
กระแสตอบรับดีขนาดนี้ไดมอนด์อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆบ้างจริงๆมีที่ไลฟ์สดที่เขาดูเราอยู่ด้วยนะเพจช่องวัน 31
หนูก็ทราบเหมือนกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูก็ถามทนายทนายก็บอกว่าเดี๋ยวทนายดำเนินคดีตามกฎหมายตรงนี้ก็ต้องให้ทนายกับพ่อคุยกันจัดการกัน
อ๋อเพจด้วยเหรอครับ ก็ ขอบคุณตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่มางานตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณที่ทุกคนคอย support มาโดยตลอดนะครับแล้วก็คอยเหนื่อยแล้วก็
เบสได้คุยกับคุณพ่อบ้างไหมคะหลังจากเกิดเรื่องได้คุยอ่ะ
คอยรักผมแล้วกัน
ไม่ได้คุยเลย
ก็วันนี้แล้วก็มามอบความรักให้กันนะครับถือว่า
จริงๆเราส่วนตัวเรารู้สึกว่าณตอนนี้เองคุณพ่อจะแบบเป็นยังไงบ้าง
เจ้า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  เจ้าเจ้า
เจ้าเจ้าเนาะ
นะฮะ
คือ
ถามจริงถามจริง
หนูก็ไม่รู้นะว่าเขาคือหนูรู้ว่าเขาอยู่ขอนแก่นแต่หนูไม่รู้ว่า
รักไดมอนด์นี่เหนื่อยไหม
โอ
เขารู้สึก
และ
้
อะไรยังไงแต่ว่า
จะรักตลอดไปไหม
มันก็ไม่ได้มีใครรู้สึกดีอยู่แล้ว ทุกๆฝ่ายทุกคนก็เสียความรู้สึกอยู่แล้วรวมถึงตัว
พี่โอ๊คไดมอนด์เผอิญหนูหันไปเห็นคนนึง เขาว่าไง
ผู้เสียหายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รักตลอดไปไหม
เราก็หนูก็อยากให้ทุกคนแบบคอมเมนต์กันเบาๆ
จริตจริต
เขากำลังยืนจังโอเค
อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้กำลังใจทุกๆฝ่ายดีกว่า
แต่ใน part ของ
Absolutely
เออ
ครอบครัวเราเป็นยังไงบ้างทั้งคุณแม่ทั้งน้องเรา
feel นะ อ่ะแต่ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ไม่ได้มีแค่
รู้สึกไงกับข่าวนี้บ้าง
ก็
ไดมอนด์ ค่ะ เพราะว่าการมายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้เนี่ยก็มีรุ่นพี่ที่แบบว่าฝีมือการแสดงที่ปังแล้วก็ดังมาก
คือตอนแรกเราก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่าเราคือเราไม่รู้ว่าแบบจะเกิดข่าวนี้ขึ้นแต่ว่า
ถูกต้องพี่
พอเรามาคุยกันในครอบครัวมีเบสมีแม่แล้วก็โบ๊ทเราก็โอเคเพราะว่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้ เดี๋ยวจะได้ให้มีเราจะไม่ให้ไดมอนด์ไปไหนอย่าเพิ่งไปนะ โอเคไหม
คือเราก็ให้กำลังใจกันสาม
อยู่ในใจของแฟนทุกคน
อ๋อ
คนอะค่ะ
ก่อน
ได้ครับ
มันก็ต้องเดินหน้าต่อไป
แต่ให้ไปพักได้
ได้พักได้แต่
ให้ไปพักไปเฉย
พอข่าวออกมาเนอะหลายๆคนก็บอกว่ามันก็มารู้ว่าแบบครอบครัวเรานะตอนนี้ก็คือแบบไม่ได้อยู่แล้วกันแบบรวมเป็นครอบครัวแล้วอะไรนะก็ตกใจเรื่องนี้ด้วย
ว่าอยู่ในใจได้ งั้นผมอยู่ในใจได้ไหมอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
งั้นให้ไดมอนด์ไปพักค่ะ
ส่วนหนึ่ง
ขอบคุณไดมอนด์
อันนี้หนูรู้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าตอนที่พ่อกับแม่หย่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณครับ
คือพ่อก็กับแม่ก็มาบอกเราอะไรเงี้ยซึ่งเราก็โอเค
พักนะยังไม่กลับนะ
คือเราแล้วแต่เขาอยู่แล้วมันเป็นเรื่องของ
พี่อุ้มพี่อุ้ม
สามีภรรยาเนาะเราก็แบบ
มานี่ ก็จริง ๆ ก็ลูกหลานทั้งนั้นแหละแล้วเดินตามผู้ชายตลอดเลยนะ
ถ้าเขาสบายใจเราก็โอเคอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้เราทราบอยู่แล้วแต่แค่
ใกล้ๆแล้วก็คือ
ที่เบสไม่ได้ออกมาพูด เพราะว่าคือเบสก็รู้สึกว่า
สาบานว่าลูกหลานทำไมต้องทำเสียงสูงขนาดนั้น
คือพ่อหย่ากับแม่แต่ว่า
สาบานสามนิ้ว สาบานเลยไม่ใช่ไม่เคยคิดอะไรไม่เคยรู้สึกอะไรกับพระเอกต่างๆอย่างเช่นไบร์ทนรภัทรยังไม่เคย
เขาก็ยังอยู่บ้านเบสอะไรเงี้ยคืออยู่คนละห้องกับแม่นะคะแต่ว่าเขาก็ยังพักอยู่ที่บ้านยังใช้รถที่บ้านเราก็เลย รู้สึกว่าถ้าเราออกมาพูดมันก็ยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วิ อุ้ยอุ้ยเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะวันนี้
ในเรื่องของพ่อแม่ที่เขาจะยุติความสัมพันธ์กันเขาได้มาคุยกับลูกทั้งสองคนไหมครับผม
มีคนขึ้นมาแล้วกรี๊ดไบร์ทนรภัทรเสียงดังมากตอนขึ้นมารับปฏิทินตกใจนะ
บอกค่ะบอกค่ะเราคือส่วนตัวเบสกับโบ๊ทคือเราก็โตแล้วอะไรเงี้ยเราเข้าใจในเรื่องของความรักอะไรเงี้ย
ขึ้นมาใกล้ๆว่า แล้วอยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าหน้าตาจริงๆอ่ะหล่อขนาดไหนและที่สำคัญวันนี้
คือถ้ามันไม่โอเคหรือมันไม่สบายใจมันก็แล้วแต่เขาตัดสินใจอะ
อย่างการยุติความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่มันเป็นเพราะเรื่องธุรกิจหรือว่าเป็นเพราะเขาทั้งสองคนที่
ไม่ได้มาแค่หนึ่ง แต่ควงเพื่อนมาด้วยอีกหนึ่ง แล้วก็มีเรื่องราวดีๆมากกว่าหนึ่งที่จะมาบอกพวกเราอุ้ยอยากฟังมากกว่าหนึ่งแล้วอะ
หนูว่าน่าจะหลาย ๆเรื่องรวมกันคือเขาอยู่กันมานานอ่ะการที่จะหย่ากันมันก็ต้องมีหลาย
เพราะฉะนั้นนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับไบร์ทนรภัทรและเฟิร์นนพจิราค่ะ
ๆเรื่องแหละค่ะใช่แต่ว่าตรงเนี้ย เบสไม่ได้ถามว่าเพราะอะไร แต่แค่เบสรู้สึกว่าถ้าแม่สบายใจแบบไหน เอาที่แม่ตามที่แม่สบายใจ
สวย
อย่างทางคุณแม่เองเขาก็บอกว่าเขาเป็นห่วงความรู้สึกเรากับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
น้อง
ครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเธอสวยเหมือนไม่มี
ห่วงแม่ดีกว่า
จริงๆเรา
อยู่จริ ขนาดนั้นแม่เข้มแข็งขนาดนั้นเลยใช่ไหมใช่ไหม FC รู้สึกอย่างนี้ใช่ไหม
ก็เราก็ให้กำลังใจกันค่ะ
อ่าวันนี้พี่ได้บอกแล้วว่า
อืม
แฟนๆได้ที่มาแล้วก็มาสบตากับเราแล้วฟังเสียงเราเสียงดังมากเมื่อกี้พี่เห็นหน้าไบร์ท
ณตอนนี้เราดึงเอากำลังใจจากไหนบ้างที่แบบว่าเออต้องมาฮิวตัวเอง
ฮะ
ตอนที่เขา
เป็นเรื่องที่หนักพอสมควรเลยตอนเนี้ย
ก็
สะดุ้งนิดนึงครับผม
จากทุกๆคนค่ะก็ขอบคุณมากๆ
เมื่อกี้มีลูกศิษย์ของอีเทียนมาคารวะด้วย
หรอ
นี่ไงวันนี้แฟนคลับมาให้กำลังใจ
แต่ในส่วนของเบสหลายคนก็เข้าไปค่อยคอมเมนต์ในด้านลบตรงนี้มันมองยังไงบ้างกับสิ่งที่มัน
ไบร์ท
จ๊ะ
เกิดขึ้น
เดี๋ยวนี้พี่ก็ไม่กล้าจะคุยอะไรกับไบร์ทแล้ว
ที่คอมเมนต์โดยไม่มีสาเหตุ
ทำไมแล้ว
อะ ในการตอบคำถามมันเหมือนแบบมี
มันก็
character หลายๆ character ซ้อนอยู่อะ
ปกติอยู่แล้วคือเราโดนดราม่ามาเยอะแล้วค่ะก็
พร้อมไฟอ่ะ
หนูก็โฟกัสคนที่ให้กำลังใจดีกว่าก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจส่วนใครที่แบบ
มองหน้าไดมอนด์มองหน้าไบร์ทก็คือแบบมันอยู่ใน type เดียวกันอะทรง bad อะเออเป็นทรงดูดีเออเขาเรียกแนวนี้ใช่ซึ่งนี่ตอนนี้เนี่ยมายืนอยู่ในฐานะรุ่น
มาว่าหรือว่ามาอะไรเงี้ยคือหนูขอโทษ ด้วย
อืม
พี่แล้วนะ
ขอโทษแทนคุณพ่อด้วย
ค่ะ
ค่ะอย่างวันนี้เองแฟนคลับก็มาให้กำลังใจหนูเยอะเลยน่าจะเยอะกว่าทุกๆครั้งที่ออกงานอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงสิคะอยากจะคุยอะไรกับแฟนๆช่องวันเป็นรุ่นพี่รวมแม่รวมพ่อไปแล้วนะตอนเนี้ย ก็ดีใจนะ
ก็
จริงๆก็รู้สึกว่า
ขอบคุณแฟนคลับหนูแล้วก็ทุกๆคนค่ะที่ให้กำลังใจหนูคือหนูรับรู้แล้วก็
เราก็ได้ อยู่มาแล้วก็เห็น การเติบโตของช่องวันมาด้วยกันนะคะ จนวันนี้เราได้มีน้องๆรุ่น
มันฮิวใจได้จริงๆค่ะ
อืม
ใหม่ๆ มาเสริมทัพให้ทีมนักแสดงของเราอะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นก็ดีใจที่ได้เจอกับ
หลังจากนี้คุณพ่อเขามีแพลนจะ กลับมากรุงเทพวันไหนนะคะไม่ได้บอก
น่าจะต้องได้กลับอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนต้องมีเรื่องอื่นๆด้วยที่ต้องแบบเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
gen ใหม่ๆแต่ก็อย่าลืม gen เก่าอย่างพวกเรานะคะเราก็ยังอยู่นะคะใช่ไหม
อันนี้พูดสวยงามไปแล้ว
เพราะว่าเขาก็มีหลายๆอย่าง
รู้สึกอ่ะแล้วอันนี้จะพูดอะไร
แต่ดีไงบ้าง
ใช่
อันนี้จะพูดอะไร
ก็คือน่าจะพักใหญ่เลยกว่า
ดีใจ ที่ยังอยู่ครับผม
เพราะว่าทนายก็อยู่กรุงเทพอะค่ะยังไงเขาก็
จะได้กลับ
ดีใจที่ยังไม่อยู่ครับ
ต้องกลับมาคุยกับทนายที่กรุงเทพ
เอ้าใครจะไม่ให้ไบร์ทอยู่บ้างใช่ไหมทุกคน
อย่างใน part ที่คุณพ่อบอกว่าถ้าเสร็จเรื่องนี้แล้วคุณพ่อจะไปอยู่ฝรั่งเศสตรงนี้เขาได้คุยกับลูกๆไหมว่าเขาจะไปทำอะไรยังไง
หล่อขนาดนี้เก่งขนาดนี้แล้วคือพัฒนาฝีมือขึ้นทุกวันเลยทำไมแสดงว่าเด็กๆแบบรุ่นใหม่นี่มันเป็นยังไง
ส่วนตัวหนู บอกพ่อไปว่าถ้าเกิดว่าพ่อผิด
เฮ้ยจริงๆรุ่นใหม่ๆคือผมยังพูดเล่นกับเพื่อนนักแสดงอยู่เลยว่าเฮ้ยลองคิดเล่นๆดิสมมติว่าเรามาออดิชั่นช่องวันในปี 2000 เนี่ย 23 24เนี่ย
ก็ต้องยอมรับผิด แต่ว่าถ้าพ่อไม่ผิดแล้วพ่ออยากจะไปแบบพักผ่อนที่ฝรั่งเศส หนูก็ออกค่าเครื่องบินค่าที่อยู่อะไรให้ปกติค่ะแต่ว่า
เราไม่ได้นะ
ถ้าเกิดผลออกมาแล้วผิด
น่าจะยากนะ
เราต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราทำอะค่ะผิดก็คือผิด
เพราะว่าน้องๆรุ่นใหม่เขามาพร้อมกับ
พอครบมาแล้ว
แสดงว่าทุกวันนี้เบสก็ยัง
ตอนนี้
ร้อง
เขาเรียก
ใช่
เล่นเต้นคือได้หมด performance ยิ่งดีมาก
support ดูแลเหมือนที่เราเคยเป็นมา
คือเราก็รักพ่อแม่เราปกติคือ
ใช่หนุ่มเสน่ห์หน้าตามาครบ แต่อย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้เหล่าพี่ๆอย่างพวกเราอ่ะก็ต้องไม่หยุดพัฒนาเหมือนกันใช่แบบต้อง
มันเป็น เขาเป็นพ่อแม่เราอะค่ะ มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ คือเบสเป็นคนที่ถ้าผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก
ยิ่งทำให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเป็นตัวอย่างที่ดีให้รุ่นน้อง
เพราะฉะนั้นเบสให้กำลังใจพ่อนะคะแต่ว่าถ้า
ใช่
ใช่จ้ะได้เลย
เกิดว่าพ่อเบสทำผิดจริงๆ
ได้เลยจ้ะ
อ้าวเพราะฉะนั้นนะคะอยากให้ทุกคนนะคะได้สัมผัสกับ
ก็ต้องรับผิด ซึ่งตรงเนี้ย คือเราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าเหตุการณ์ตรงนั้นอะพ่ออยู่กับน้องสองคน
ตัวจริงที่เป็น New Face ของช่องวัน 31 แล้วใช่วันนี้พามาแนะนำด้วยนี่เอาเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ
เราไม่มีทางรู้ได้แต่ว่าเราก็ต้องให้
New Face ของช่องวัน 31 หน่อยค่ะ
กระบวนการทางกฎหมายพิสูจน์อะค่ะใช่แต่ว่าหนูก็รักพ่อแม่หนูหนูก็ไม่ว่ายังไงอะค่ะไม่ว่าผลออกมาคือจะเป็นไงก็ตามอะหนู
มา
มาแล้ว
ก็ support
เอ๊
พ่อแม่หนูเท่าที่หนูทำได้อยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ
อย่างที่เขาไปอยู่ฝรั่งเศสนี่คือเขาจะย้ายไปอยู่เลยหรือว่ายังไงอ่ะ
น้องไดใหม่น้องคิมมี่ น้องเงินน้องซีน้องวินน้อง
มันย้ายไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า ด้วยเรื่องของวีซ่าอะไรเงี้ยมันจะต้องอยู่ตามที่วีซ่ากำหนดอะไรเงี้ยค่ะ
หมิว เอาอย่างนี้โอ้โห
ก็ต้องรอดูต่อไปคือหนูไม่ยังไม่อยากให้พ่อไป
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครก็คือให้แต่ละคนแนะนำตัวเองดีกว่าใช่อะไรพี่อุ้มจ๋าน้องรบกวนฝั่งนั้นขยับไปนิดนึงได้ไหม
อยากให้พ่อแบบ คือเผชิญหน้าก่อนกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันเกิดปัญหาขึ้นแล้วเราก็ต้องเผชิญปัญหา
ตกเวทีเหรอใช่
ใน part ของแม่เราให้กำลังใจแม่ยังไงบ้าง
น้องไบร์ทมาทางนี้ก็อีกก้าวเดียวนะคะ
ก็ให้ก็
แนะนำซิพี่เฟิร์นพี่ไบร์ท
คือเราไม่ได้พูดอะไรกันมากแต่ว่า คือมองตาก็รู้แล้ว
เริ่มที่พี่ไบร์ทก่อนเลย
สำหรับเบสคิดว่ามันหนักเกินไปสำหรับเราที่ต้องมาเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วต้องมาเจอเรื่องที่มัน
โอเคครับผมคนแรกเลยของไว้จะเป็น ทุกคนมองทางนี้ครับผมทุกคนมองทางนี้
เกินความคาดหมาย มันยังไงบ้าง
ก็มันก็หนักแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะคือเรา
Proud to present ครับผม นี่คือน้องหมิว สาวหมวยอินเตอร์ผมเอง
ก็เลือกไม่ได้มันเกิดขึ้นแล้วเราเดินหน้า
นี่
อะไรนะ
ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าการที่เป็นหัวหน้าครอบครัวรับผิดชอบครอบครัวค่ะมันคือสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
ให้หมวยนะคะ จริงๆน้องหมิวมีผลงานร่วมกับไบร์ทด้วยหนึ่งเรื่องคิดว่าทุก คนน่าจะได้ดูกันในน่าจะต้นปีหน้าไหมครับปีหน้านี้บอกเลยว่าเป็นน้องใหม่แต่ว่าเก่งมาก
แต่ว่าปัญหาที่เข้ามามันอาจจะ รู้สึกไม่ดีตรงที่ว่าเราไม่ได้ทำแต่ว่าคนก็มีด่าเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีเสน่ห์แบบเหลือล้นมากๆใช่ไหมหมิว
แต่ว่า มันเกิดขึ้นแล้วหนูก็ต้องเผชิญหน้ากับมัน
มันน้อยใจไหมกับสิ่งที่เขายังไม่ฟังเราพูดแต่เขาก็ด่าไปก่อน
ปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ ฝั่งนู้นเขา present สาวไปแล้วฝั่งนี้เราก็มีหนึ่งสาวตัวเล็ก size mini แบบหนูเหมือนกัน
คือหนูโดนมาตลอดอะไรเงี้ยมันก็ ห้ามไม่ได้ 1,000 คนก็1,000 ความคิดอะค่ะมันก็
และแน่นอนว่าสาวน้อยคนนี้หลายคนอาจจะคุ้นหน้า
แล้วแต่ทุกคนจะแบบคอมเมนต์มันห้ามไม่ได้อะแต่ว่า
เพราะว่าเขาเป็นนักแสดงตั้งแต่เด็กๆแล้ว และนี่ตอนนี้โตเป็นสาวแล้วขอเสียงให้ยายไหมหน่อยได้ไหมคะ
สำหรับใครที่ให้กำลังใจอะนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยหนู
โตเป็นสาวแล้วสวยด้วย
รับรู้
อย่างตัวเบสเองเบสเชื่อถามในใจตัวเองนะเชื่อพ่อขนาดไหน
เก่งด้วยค่ะใช่มีใครได้ดูผลงานล่าสุดของน้องบ้าง อะไรนะคะ
หนูไม่เชื่อใครเลยหนู
เรื่องอะไรนะเรื่องอะไรนะ
มันพิสูจน์ไม่ได้มันต้องรอดูคือเราไม่รู้เราไม่ได้อยู่ในห้องนั้น
เป็นครัสเดสกาย น้ำตาแต
เราไม่ได้อยู่ในคืนนั้น
กน้องมา ก
ไม่มีใคร
ฝากติดตามด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวปีหน้า
หมายถึงว่าจะมีใครพูดความจริง 100% ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่มีทางรู้อะค่ะแต่ว่าหนูก็ถามทนายว่า
นี่เซอร์ไพรส์ด้วยเนาะมันเป็นแบบอีกหนึ่งความ ท้าทายของเราด้วยเนาะ
จะพิสูจน์ได้ยังไงอะไรมันก็ต้องตามขั้นตอนอะไรเงี้ยมันก็มีวิธีพิสูจน์อยู่แล้วตามกฎหมายตรงนี้ก็ต้องให้ทนายดูแล
น้องยายใหม่ค่ะ น้องชอบสายตาเฟิร์นมากเมื่อกี้ตอนแนะนำแบบว่าเด็กใหม่
แต่ส่วนตัวถามว่าหนูเชื่อใครไหม
มองเอ็นดูมากมีความเป็นแม่แล้วอะ
ถ้าถามตรงๆหนูตอบตรงก็คือหนูไม่ได้เชื่อใครเลย
จริง ตัวแม่ตัวมัม
หนู
นะอย่าง
แล้วเหรอ
รอดูดีกว่า
แม่แล้วเธออะไปก็พ่อคุณแนะนำแนะนำลูก
ณตอนนี้เองคุณพ่อเขาพยายามติดต่อมาหาเราหรือน้องหรือคุณแม่บ้างไหมคะ
ใช่ คือมันความ present จริงๆประมาณว่า
เออเพลาๆจริงๆ
ไม่
เออโอบรักลูกฉันไปหน่อย
ก็คือเงียบ
ใช่นี่แค่คนแรกคนสองมีคนไหนอีกคะ
เขาน่าจะคุยกับโบ๊ทซะส่วนใหญ่เพราะว่าเขาสนิทกับโบ๊ท
มาต่อ
มีอีกมีอีกอันนี้
แต่เบสจะสนิทกับแม่
มา
น้องรักเลยน้องคิมมี่ครับผมลูกครึ่งขี้เล่น
แล้ววันนี้เบสเป็นห่วงอะไรเขาบ้าง ห่วงอะไรคุณพ่อบ้าง
อันนี้เขาบีบมาให้พูดงี้
ก็เหมือนที่เบสบอกในตามรายการทุกรายการที่เคยออกก็คืออยากให้แบบ
ไม่แต่ความจริงน้องคิมเป็นน้องที่น่ารักมากเราเห็นมาตั้งแต่แรก
ดูแลตัวเองดีๆค่ะแล้วก็รอบคอบอะไรอย่างเงี้ย
ๆเลย ถ้าจำได้คือพี่เป็นคนออดิชั่นคิมเข้ามา
นี
แต่ว่าทั้งหมด
่
นี่
ทั้งมวลที่เบสพูด
ป่าดันป่าดัน
ป๋าดันป๋าดันขอให้คิมพูดอะไรหน่อยดีกว่า
อ่ะเบสไม่ได้ว่าพ่อนะคะคือเบสก็รักพ่อเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าอะไรที่มันผิดอ่ะมันก็ต้องพูดไปตามความผิด
อ่า อืมอืมอืม
อะไรที่ควรจะตักเตือนมันก็ต้องเตือนอะไรเงี้ยแต่ว่าเบสก็รักพ่อเหมือนเดิมรักแม่เหมือนเดิม
ยังไงก็ฝากติดตามผลงาน บอกว่า
คือเบสก็ลำบากใจเหมือนกันที่ต้องออกมาพูดเพราะว่าเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าเราไม่รักพ่อ
ซึ่งถ้าเกิดคิดถึงก็คือได้เคยมีโอกาสได้
อ่าอ่า
ไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
โชว์ฝีไม้ลายมือแล้ว ติดตามได้ในแอปพลิเคชัน oneD
คือเบสรักครอบครัวเหมือนเดิมแต่ว่า
ถูก
นะคะ
ในเรื่องนี้ถ้าผิดก็
ต้องครับผม
ค่ะ
ว่าไปตามผิดค่ะ
ผู้หญิงไปแล้ว
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ครอบครัวเคยพูดมาหมดแล้วหมายถึงเจอปัญหาอะไรเขาก็คุยกันอย่างนี้มาโดยตลอด
คิดว่าสาวๆตรงเนี้ยน่าจะอยาก รอฟังเสียงผู้ชายบ้างแล้วแหละ
สำหรับคุณพ่อกับเรา
แล้วบอกเลยว่า category นี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ
ใช่ค่ะคือ ทุกปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
เรามีคู่นัก
เรื่องของหนี้ต่างๆ
ที่ผ่านมาอ่ะ
ตีอินเตอร์
อะไรที่ผ่านมาก็มีคุยแต่ว่าเรื่องนี้
ชายเข้มๆมาเริ่มที่คนแรกดีกว่า
คือมันเป็นเรื่อง sensitive
ละเอียดอ่อน
พ่อหนุ่มคมเข้มคนนี้ของหนู
ใช่ใช่เบสก็ไม่ได้แบบถามอะไรมากมายหรือว่าคุยอะไรมากมายค่ะ
อืมอืม แล้ววันนี้มันรู้สึกยังไงบ้างพอได้ออกมา
ครับผม
อ่ะถ้าเกตขนาดนี้ก็เริ่มเลยค่ะ
ชี้แจงได้ออกมาพูดหรือว่าได้ออกมาอธิบายให้คนที่เขายัง
ก็ชื่อ
ไม่เข้าใจแล้วหลับหูหลับตาว่าเรา
ภาพสดใสครับผม
หนูว่าเดี๋ยวนี้ชาวเน็ตแบบแยกแยะได้แล้วก็เก่งอะค่ะ
ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานกันนะครับผม
คือ ถ้าเราทำผิดจริงๆชาวเน็ตก็ไม่ยอมอยู่แล้วแหละ
ได้เลยค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่
ต่อเลยค่ะคุณฝากไว้ดีไหมคะ
แต่ถ้าเราทำถูกชาวเน็ตก็
มีครับผมของผมเป็น
จากที่เขาด่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาแบบอ๋อเรื่องความจริงเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
หนุ่มเหนือตาคม อันนี้เขาก็บีบมาเหมือนกัน
คือหนูรู้สึกว่าให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอะไรเงี้ยเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ใช้เวลาแล้วก็เดี๋ยวพิสูจน์เองว่า
น้องวินครับน้องวินให้น้องวินแนะนำตัวเองหน่อยดีกว่า สวัสดีครับ วินนะครับ
โอเคเรื่องราวเป็นยังไงแต่ถามว่าพ่อหนูมีความผิดไหมตรงเนี้ยถ้ามันมีความผิดอยู่แล้วหนูขอโทษแทนคุณพ่อด้วยค่ะ
อ่าอ่า อ่าจริงๆหลังจากนี้ไปพอได้สัมภาษณ์เราจะคุยกับคุณพ่อโดยตรงไหมเพื่อที่จะให้เขาสบายใจหรือว่า
ใช่
ก็ฝากทุกคน
คุยกับแม่ดีกว่า
แค่พอดี
หมายถึงพ่อกับแม่
หมายถึงหนูมาคุยกับแม่ดีกว่า
อ๋อ
เลยนะครับ
แล้วก็โบ๊ทคุยกับ
ค่ะ
ดูแอปวันนี้แล้วก็จะนั่งดูพี่
พ่อ
ก็ผู้ชายก็คุยกับผู้ชายไปเราผู้หญิงเราก็คุยกับแม่ดีกว่าหัวอกผู้หญิงเหมือนกันหนูเข้าใจอะค่ะ
เบสก็ได้ค่ะเพื่อประมาณ วินพูดเลยวินพูดถูกหมดเลยวิน ใจเย็นใจเย็น
น้อยลงขนาดเหมือนไม่อยากคุยกับ
น้องน่ารักสิใช่เรามาต่อเลยดีกว่ามา
หนูไม่ได้ไม่อยากคุยแต่ว่า คุยไปแล้วสิ่งที่หนูได้รับมันเหมือนกันในข่าวเพราะฉะนั้นหนูรู้สึกว่า
ใช่ค่ะ คมเข้มไปแล้วแล้วก็มี
เราดูในข่าวก็ได้อะค่ะใช่แต่ว่าในเรื่องของแบบกำลังใจหรืออะไรเงี้ยคือเบสให้กำลังใจแม่เบสดีกว่าที่เบสมองนะคะเบสก็เลยไม่ได้แบบไปให้กำลังใจพ่อหรืออะไรเพราะว่า
แบบตีตีด้วยแล้วก็บอกเลยว่ามาแบบครบทุกความสามารถร้องเต้นได้หมดเลยนะคะกับน้องตั้งต้นค่ะ เดี๋ยวได้ฟัง
คือเบสก็บอกพ่อว่าถ้าในเมื่อพ่อทำ ผิดก็ว่าไปตามผิดไม่ว่าจะผิดมากผิดน้อยแต่ผิดเราก็ต้องยอมรับอะไรเงี้ยแต่ในส่วนของแม่เบสให้กำลังใจแม่มากกว่า
ครับผมสวัสดีครับตั้งต้นนะครับ
แล้วตอนนี้คุณแม่เป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคค่ะ
ก็ หลายๆคนน่าจะรู้จักต้นจากรายการ Last Icon นะ
มันไม่มีใครรู้สึกดีหรอกแม่ก็คงไม่ได้รู้สึกดีค่ะแต่ว่า เราก็ให้กำลังใจกัน
อืม
ส่วนในปีที่ผ่านมานะครับก็มีผลงานที่เพิ่งจบไปนะครับกับ
สุดท้ายแล้วเบสโอเคไหมกับ สิ่งที่ต้องเจอนะวันนี้ที่มัน
ละครเรื่อง Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันนะครับผม
มันไม่มีใครโอเคหรอกแต่ว่า ก็ขอบคุณ
สำหรับ
หล่อมากใช่ไหมคะ
รู้สึกไงว่ามีคนรักเรามากแล้วเชื่อมั่นในสิ่งที่เราพูดค่อนข้างเยอะ
ตอนเต้นเราใจนะ
ครับผมยังไงก็สำหรับปีหน้านะครับ
คือเรื่องนี้คือมันไม่ได้
จะมีผลงานยังไงก็ฝากรอติดตามด้วยนะครับ
เป็นเรื่องของเบสเนาะที่เบสพูดไปอ่ะอยากให้ทุกคนแบบ
โอเค
คือไม่ต้องเชื่อเบสก็ได้แต่ว่ารอดูตาม
เสียง
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ
กระบวนการของกฎหมายแต่ในส่วนของเบสอะ
อันนี้เขาสไตล์ออน
ไตออนเหรอ
ค่ะคือ
ใช่
คนต่อไปผมนี่ตัวจี๊ดเลย
เบสก็รักพ่อกับแม่เหมือนเดิมแล้วก็
อุ้ยจี๊ดเลยเหรอ
เขาเคยวาดฝีไม้ลายมือไว้ในเรื่อง
ขอบคุณกำลังใจมากกว่าคือ
Law of Attraction ถ้าใครเคยดู
เบสรับรู้ว่าทุกคนให้กำลังใจเบส
เฮ้ย
ขอบคุณนะ
แฟนคลับไม่ธรรมดาไม่ได้แค่เล่นเก่งเขาร้องเพลงเก่งมากด้วย
ยืนก่อนคุณจะร้องไห้ไปกับเขา
ไม่ใช่คุณ